งามบ่ งามบ่ Hei ชาดา Hei ไต่หนา ไต่หนา โอ้ นี่ Kommer besøk fra Grindvoll.
Jeg har kjørt så jeg oppsøker mine.
เรือเฟอร์รี่จ้า เฟอร์รี่มันมีอัน บ่มีคนขายแล้วเดี๋ยวนี้ ร้านค้า เดี๋ยวนี้ขายเองเลย นี่ออโต ออโตเมติก ซื้อแล้วก็จ่ายเองเบิด ต่อไปก็สิบ่มีคนเฮ็ดงานแล้ว มีแต่แมชชีนเฮ็ดงาน คนก็สิตกงานเบิด มีสามทัวริสต์ มีสามทัวริสต์ว่าซั่น <laughs> ทัวริสต์สามคน อากาศบ่ดี คันอากาศดีงามงามเด้อนี่แถวนี้ อากาศบ่ดี ก็สิมีหม่องอันนี้ สิมีอันนั้นให้นำ นำหมู่นี่ แล้วก็สิขึ้น เอาถิ่มไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ ทันสมัย ทันสมัยดี มากับรถบ้านจ้า วันนี้ มีทีวีให้ดูด้วย อินเทอร์เน็ตไวไฟ ทำกับข้าวจ้า วันนี้แล้วก็ทอดปลาแซลมอนจ้า